Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
สัปดาห์หนึ่งมี7 วันหรือว่า7 วันเรียกกันว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ ก็อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอเข้าใจ ว่ามีสีอะไรบ้างอยู่คู่กันถึง7 วัน วันอาทิตย์สีแดง วันจันทร์สีเหลืองช่างสดใส วันอังคารสีชมพูอารมณ์ดีวันไหน วันพุธสีเขียวน่าหลงไหล วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์นั้นอยู่กับสีฟ้า วันเสาร์เป็นวันสนุกมีสีม่วงคู่กันนะคะก็ครบ7 วัน7 สี
วันจันทร์สีเหลือง วันอังคาร สีชมพู วันพุธ
สี
เขียว วันพฤหัสบดี สีส้ม วันศุกร์สีฟ้า แล้วก็วันเสาร์สีม่วงนะคะเด็ก
อีกหนึ่งวันวันอาทิตย์สีแดง หนึ่งมี7 วันหรือว่า7 วันเรียกกันว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ ก็อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอเข้าใจ ว่ามีสีอะไรบ้างอยู่คู่กันถึง7 วัน วันอาทิตย์สีแดง
วันจันทร์จันทร์สีเหลืองช่างสดใส วันอังคารสีชมพู อารมณ์ดียิ่งกว่าวันไหน วันพุธสีเขียวน่าหลงไหล วันพฤหัสบดีสีส้ม วัน นั้นอยู่กับสีฟ้า วันเสาร์เป็นวันสนุกมีสีม่วงคู่กันนะคะ ก็ครบ7วัน7สี
สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไง ฟังเพลงกันไปแล้วใช่ไหมคะ เพลงอะไรนะ เด็กๆ เห็นเพลงแรกไหมคะ เขาร้องเพลงอะไรกัน เด็กๆ รู้ไหมเอ่ย เพลง Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เป็นยังไงคะ สนุกไหมคะ เสียงครูเหมียวเพราะไหม <laughs> อย่าไปร้องครูเหมียวนะคะ แล้วเพลงอีกหนึ่งเพลงที่ต่อจากเพลง Happy Birthday เป็นเพลงอะไรนะ เด็กๆ เห็นไหมคะว่าเพลงนี้มีตั้งหลายสีแน่ มีทั้งหมดกี่สีคะ7สีใช่ไหม เอ๊ะทำไมครูเหมียวให้ เด็กๆ ฟังเพลงเกี่ยวกับเรื่องราวแบบนี้คะ วันนี้ครูเหมียวจะมาสอนเด็กๆเรื่องอายุของฉัน อายุของฉันอายุเท่าไหร่กันแล้วคะ พร้อมหรือยังพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆมาดูสิคะอ้าวนี่นะคะ นี่นะคะเขาชื่อนางสาวสุพรรษาเกิดปราดนะคะเขาเกิดวันศุกร์ที่ 1 เดือนตุลาคม พ.ศ. 2525 มีอายุ 38 ปีกับอีก 7 เดือน เอ๊ะเด็กๆสงสัยไหมคะว่าใครนะที่ชื่อนี้แล้วเกิดวันนี้พ.ศ.นี้นะคะเดือนนี้อายุเท่านี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าเป็นใคร ใครตอบถูกบ้างติ๊กตอกติ๊กตอกเก่งมากค่ะ ใครนะคนในรูปใครเอ่ยครูเหมียวนั่นเองค่ะครูเหมียวเองนะคะครูเหมียวชื่อนางสาวสุพรรษาเกิดปราดนะคะเกิดวันศุกร์ที่ 1นะคะเดือนตุลาคมพ.ศ. 2525 อายุ 38 ปีกับอีก 7 เดือนนะคะครูเหมียวเองนะ เด็กๆคะแล้วเด็กๆล่ะอายุเท่าไหร่กันเอ่ยนะ เดี๋ยวก่อนที่เด็กๆจะบอกอายุครูเหมียวเด็กๆไปรู้จัก สัปดาห์ก่อนนะ สัปดาห์หนึ่งมี 7 วันนะคะ สัปดาห์หนึ่งมี 7 วัน เดี๋ยวเราไปทบทวนกันใหม่อีกรอบนึง เมื่อกี้ฟังเพลงแล้วไปทบทวนกันนะคะ อ้าว1สัปดาห์มี 7 วันนะคะ1สัปดาห์มี 7 วันนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 และ 7 นะคะ 7 วันเท่านั้นนะ ชูมาแค่ 7 วันนะ 1 สัปดาห์มี 7 วันนะคะ ไปเริ่มวันที่ 1 กันก่อนเลย วันที่ 1 คือวันอะไรสีแดงแรงฤทธิ์วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์สีแดง ต่อไปวันอะไรคะสีเหลือง วันจันทร์สีเหลือง วันอะไรสีชมพู วัน อังคาร วันอะไรสีเขียว วันพุธนั่นเอง วันอะไรสีส้ม วันพฤหัสบดี วันอะไรสีฟ้า วันศุกร์สีฟ้า แล้ววันอะไรสีม่วง วันเสาร์สีม่วงนะคะ เด็กๆคะเด็กๆ เกิดตรงกับวันอะไรนะ วันอะไรนะครูเหมียวเกิดตรงกับวันนี้ค่ะครูเหมียวเกิดตรงกับวันศุกร์สีฟ้า Friday นะคะ1สัปดาห์มี 7 วันนะคะ1สัปดาห์มี 7 วันนะคะ1 Sunday วันอาทิตย์สีแดง 2 Monday วันจันทร์สีเหลือง 3 Tuesday วันอังคารสีชมพู 4 Wednesday วันพุธสีเขียว 5 Thursday วันพฤหัสบดีสีส้ม 6 Friday วันศุกร์สีฟ้า และ 7 Saturday วันเสาร์สีม่วงนะคะ1สัปดาห์มีทั้งหมด 7 วันค่ะ เกิดตรงกับวัน ศุกร์นะคะ Friday วันศุกร์สีฟ้านะคะ ใครเกิดตรงกับวันของครูเหมียวบ้างนะ ใครเกิดวันเดียวกับครูเหมียวบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อค่ะ เด็กๆค่ะฟังเพลงนี้ก่อนนะคะ1ปีมี12 เดือนนะคะ
หนึ่งปีนั้นมีสองเดือนหนึ่งปีนั้นมีสองเดือนเด็กๆจำไว้ให้ดีหนึ่งปีนั้นมีสองเดือน หนึ่งเดือนมกราคม สองเดือนกุมภาพันธ์ สามเดือนมีนาคม สี่เดือนเมษายน ห้าเดือนพฤษภาคม หกเดือนมิถุนายน เจ็ดเดือนกรกฎาคม แปดเดือนสิงหาคม เก้าเดือนกันยายน 10เดือนตุลาคม 11เดือนพฤศจิกายน 12เดือนธันวาคมหนึ่งปีนั้นมีสองเดือน
หนึ่งปีนั้นมี12เดือนหนึ่งปีนั้นไว้ให้ดีหนึ่งปีนั้นมี12เดือน ปีนั้นมี12เดือนหนึ่งปีนั้นมี12เดือนเด็กๆจำไว้ให้ดีหนึ่งปีนั้นมี12เดือน
หนึ่งเดือนมกราคม
ชวด
สองเดือน
โฉ
สามเดือนมีนาคม
ขาน
สี่เดือนเมษายน
เถาะ
ห้าเดือนพฤษภาคม
ชวด
มิถุนายน
ฉโล
เดือนกรกฎาคม
ขาน
เดือนสิงหาคม
เถาะ
เก้าเดือนกันยายน 10เดือนตุลาคม 11เดือนพฤศจิกายน 12เดือนธันวาคมหนึ่งปี
นั้นมี12เดือนหนึ่งปีนั้นมี12เดือนหนึ่งปีจำไว้ให้ดีหนึ่งปีนั้นมี12เดือน
หนึ่งปีนั้น
เด็กๆคะฟังเพลง1ปีมี12เดือนกันไปแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเด็กๆมาทบทวนนะคะ1ปีมี12เดือนมีเดือนอะไรบ้าง1เดือนมกราคม2เดือนกุมภาพันธ์3เดือนมีนาคม4เดือนเมษายน5เดือนพฤษภาคม6เดือนมิถุนายน7เดือนกรกฎาคม8เดือนสิงหาคม9เดือนกันยายน10เดือนตุลาคม11เดือนพฤศจิกายน11เดือนธันวาคมเก่งมากค่ะเด็กๆเก่งมากเลยนะคะ เด็กๆคะเด็กๆต้องฝึกจำให้ได้นะคะว่ามีเดือนอะไรบ้างนะคะ1ปีมี12เดือนนะคะ1ปีมี12เดือนนะคะ เด็กๆเกิดเดือนอะไรกันบ้างเอ่ยเด็กๆเกิดเดือนอะไรคะครูเหมียวเกิดเดือนอะไรนะ ครูเหมียวเกิดเดือนตุลาคมนะคะ แล้วเด็กๆล่ะ เกิดเดือนไหนกันบ้างนะคะ นี่นะคะ นี่คือเป็นตัวอย่างปฏิทินนะคะ ประจำเดือน 1 เดือนนะคะจะมี 30 วัน 1 เดือนมี 30 วันนะคะ นี่เลข 1 นะคะ ถึง 30 แต่บางเดือนก็มี 31 วันนะคะ เด็กๆนะคะ 1 เดือนจะมี 30 วัน บางเดือนมี 31 วันนะคะ แล้วใน 1 เดือนนะคะก็จะมีดานะคะ 1 วันอาทิตย์สีแดง 2 วันจันทร์สีเหลือง 3 วันอังคารสีชมพู 4 วันพุธสีเขียว 5 วันพฤหัสบดีสีส้ม แล้วก็ 6 วันศุกร์สีฟ้า แล้วก็ 7 วันเสาร์สีม่วงนะคะ นี่คือตัวอย่างปฏิทิน 1 เดือนมี 30 วันนะคะ แล้วบางเดือนก็มี 31 วันนะคะ แล้วเด็กๆเกิดวันที่เท่าไหร่เอ่ย เกิดวันที่เท่าไหร่ครูเหมียวเกิดวันที่ 1 นะคะ วันที่ 1 เดือนตุลาคม เด็กๆเกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ เด็กๆต้อง ไปสอบถามคุณพ่อคุณแม่นะคะ ว่าเด็กๆเกิดเดือนอะไร วันที่เท่าไหร่ ตรงกับวันอะไรนะคะ นี่ค่ะนี่เป็นตัวอย่างปฏิทินนะคะ นี่เขาเรียกว่าปฏิทินตั้งโต๊ะ ปฏิทินนี้มีไว้ตั้งบนโต๊ะนะคะ ตั้งบนโต๊ะบนหัวเตียง บนโต๊ะรับแขก หลังตู้เย็น หลัง ทีวี หลังตู้ก็ได้นะคะ เพราะว่าด้านข้างเนี่ยเขามีฐานนะคะ มีฐานเอาไว้ตั้งได้นะคะ ต่อไป แบบนี้เป็นปฏิทินแบบแขวนนะคะ แขวนก็คือแขวนติดกับผนัง ติดกับผนังนะคะ จะแขวนได้อย่างไรเราก็ต้องมีตะขอ มีตะปูนะคะ แล้วด้านหลังก็จะมีห่วงนะคะ นำไปแขวนติดกับผนังติดกับ ที่เป็นผนังเรียบๆนะคะ จะเป็นบริเวณไหนของบ้านก็ได้ บ้านใครเป็นบ้านไม้ก็จะไปติดกับผนังไม้ใครเป็นบ้านปูนก็ไปติดกับผนังปูนนะคะ นี่เขาเรียกว่าปฏิทินแบบแขวนนะคะเด็กๆ เด็กๆคะเด็กๆรู้จักสัปดาห์แล้วใช่ไหมคะ1สัปดาห์มี7วันนะ1สัปดาห์มี7วันนะคะ1วันอาทิตย์สีแดง2วันจันทร์สี เหลือง 3 วันอังคารสีชมพู 4 วันพุธสี เขียว 5 วันพฤหัสบดีสีส้ม 6 วันศุกร์สีฟ้าและ 7 วันเสาร์สีม่วงนะคะ แล้วเด็กๆก็รู้จัก 1 ปีมี 12 เดือนนะคะ 1 ปีมี 12 เดือนนะคะ 1 เดือนจะมี 30 วัน แต่บางเดือนมี 31 วันนะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยวครูเหมียวจะให้เด็กๆไปดู ปฏิทินนะคะ ว่าเด็กๆเกิดวันไหนกันบ้างนะคะ เกิดวันที่ 1 ตรงกับวันศุกร์เดือนตุลาคมนะคะ แล้วเด็กๆ เกิดพศอะไรนะ เด็กๆนำพศนะคะ ไปบวกไปลบ แล้วเด็กๆก็จะรู้ว่าเด็กๆมีอายุกี่ขวบนะคะ เด็กๆรู้จักกันแล้วนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทบทวนให้น้องย้ำให้น้องอีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนตัวพยัญชนะไทยกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆรู้จักไหมคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าพยัญชนะอะไรเอ่ย สอ ออกเสียงสอ สอลือสีค่ะ สอลือสี ตัวต่อไปออกเสียงสอเช่นเดียวกัน สออะไร สอเสือ ตัวต่อไป สอเอ้ยไม่ใช่สอ ออกเสียงหอ หออะไรคะ หอหีบค่ะ ตัวต่อไป รอ ออกเสียงรอ รอจุลา ต่อไปออกเสียงรอ เช่นเดียวกัน รอเรือ กระดกลิ้นด้วยนะ อย่าลืม รอเรือ อู้หู ตาโต ออกเสียงฮอ ฮอนกฮูกนะคะฮอนกฮูกตาโต นะคะ มาค่ะ มาต่อที่ตัวอักษรภาษาอังกฤษ อย่าลืมนะคะ ต้องทบทวนใครไม่ลืมนะคะเอ้ยใครลืมนะคะ เดี๋ยวครูเหมียวจะตามไปจิกเลย เดี๋ยวตามถึงบ้านเลยนะ อ่ะ อันนี้นะคะตัวอักษรตัว T T ออกเสียงเธอ T เธอเธอเธอ T เธอพิมพ์ใหญ่ T เธอพิมพ์เล็กนะคะ อ่ะมารู้จักคำศัพท์นะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยตัว T นะคะ ตัว T เธอ T เธอ T เธอ ทับนะคะ T เธอทับ แปลว่า อ่างน้ำ T เธอ ทับอ่างน้ำเก่งมากค่ะ ตัวต่อไปว้าวแบบนี้ คุณผู้ชายคุณพ่อจะผูกนะคะ ผูกเวลาไปทำงานนะคะ หรือไปประชุมหรือไปคุยงานที่มีผู้ใหญ่เยอะๆนะคะอ้าวนะคะ นี่นะคะขึ้นต้นด้วยตัว T T เธอ T เธอ T เธอ tie T เธอ tie เน็กไท T เธอ tie เน็กไทเก่งมากค่ะเด็กๆ ตัวต่อไปนะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว T เหมือนกัน T เธอ T เธอ T เธอ tap T เธอ tap นะคะ แปลว่า ก๊อกน้ำนะคะก๊อกน้ำเวลาเปิดน้ำอย่าลืมปิดนะคะ เด็กๆ ประหยัดพลังงานนะคะ ประหยัดน้ำต่อไปค่ะ ขึ้นต้นด้วยตัว T เช่นเดียวกัน Teeter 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 toy Teeter toy เด็กๆชอบเล่นมากเลยนะคะ แปลว่าของเล่นค่ะ เด็กๆต้องท่อง เด็กๆต้องฝึก เด็กๆต้องอ่านนะคะ แล้วเด็กๆก็จะจำได้นะคะ ถ้าเด็กๆไม่ตั้งใจเรียน เดี๋ยวทำการบ้านมาส่งครูเหมียวไม่ถูกนะ แล้วถ้าใครดื้อมากนะ ระวังครูเหมียวจะไปหาที่บ้านนะคะ เด็กๆคะไปฟังเพลงกันต่อเลยดีกว่าค่ะนะคะ เพลงนี้เป็นเพลงอะไรเด็กๆลองฟังดูนะคะ